แล้วครับ บ้านประธานพ่วง เนี่ย หมอสู่ขวัญมาบ่ทันแหม <laughs> พ่อใหญ่พี่มาบ่ทัน แต่ว่าทันอยู่ ทันอยู่ว่าซั่น ทันกินข้าวโอเคละ โอ้ย ว่าสิมาเป็นหมอสู่ขวัญแหม มาบ่ทันเลย นี่ บรรยากาศบ้านเพิ่นครับ ตอนนี้เริ่มสิลิ้นพันแล้วแน่ๆ มึงส่ง <laughs> สงสัยเพิ่นมาแต่เช้าแล้ว รู้สึกลิ้นเริ่มสิพันแล้ว
ไม่พันแล้วค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศของบ้านประธานพ่วงครับ ครับ ศูนย์ประสานงานตำบลเก่าขาม ประธานพ่วง ชนะดี เดี๋ยวจะไปดูที่เพิ่นติดป้ายไว้ ป้ายศูนย์ประสานงาน เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวครับ ไปถ่ายเอาป้ายก่อน
อันนั้นจะทำให้ดีที่สุดป้าย วันอาทิตย์จะทำให้ดีที่สุด
โอเค ระดับประธานพ่วงแล้วไม่ต้องห่วงหรอก ครับ นี่เพิ่นติดป้ายไว้ตรงนี้ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีการย้าย นี่ทางเข้าบ้าน ไปดูป้าย ประธานแกติดไว้ที่ทางเข้าไปในบ้านเพิ่นนะ นี่เด้ ติดอยู่นี่ โอเคเนาะ นี่ครับ นี่กรรมการเพิ่นอีกคนหนึ่ง เลขาบ่หือ
ครับผม
นี่ท่านเลขา ท่านชื่ออะไรนะ แนะนำตัวหน่อย
เสน่ห์ครับ เสน่ห์
เสน่ห์ นามสกุล
สภาครับผม
เสน่ห์สภาครับ
ครับผม
ยังเป็นเลขาของตำบลเก่าขามครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าคลิปนำกันหน่อย
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ส่วนประธานกำลังอยู่ข้างใน
เดินมาแล้ว
โอ้ ประธานมาแล้ว ประธานมาแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานหน่อยครับ มายืนตรงนี้หน่อยครับ ท่านประธานพ่วง ชนะดี อันนี้ติดชั่วคราวก่อนครับ เดี๋ยววันที่เป็นทางการคือ 8 มิถุนายนนะครับ
ครับ
จะมีงานใหญ่
ครับ
รู้สึกจะเอาหมอลำซิ่งผมบ้างแน่มึงส่ง
หมอลำซิ่งเดี๋ยวก็ หางัวนะครับ ตัวนี้งัว 6,000 ครับ งัว 6,000 ขึ้นป้าย งัวราคา 6,000 ขึ้นป้าย
คือสิเฮ็ดแท้
ครับ
คือสิเฮ็ดใหญ่แท้
เพราะว่าถือว่าเฮ็ดตัวมันเด็ดกว่าหมู่ตัวครับ
โอเค
ครับผม
ประธานนี่ไม่ต้องห่วงหรอก เอาท่านประธานกับท่านเลขา ยืนหน้าป้ายหน่อยครับ
ครับ ยืนหน้าป้าย ยืนหน้าป้าย
ยืนหน้าป้ายหน่อย ท่านประธานกับท่านเลขา นี่ครับ เดี๋ยววันที่ 8 มิถุนาเจอกันครับ
เจอกัน เจอกัน
ครับ 8 มิถุนา
งัวราคา 6,000 เลยเจ้านาย
โอเคครับ ขอบคุณครับประธาน
เข้ามานี่ เข้ามานี่
สวัสดีครับ
เข้ามานี่ก่อน เข้ามานี่ก่อน
ท่านไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้ามา เข้ามา
โอ้
เหรียญกัน รับเหรียญกันนะครับนี่
เออ โอเค โอเค
มื้อนี้
นี่สมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับ ลง สท นำบ่
บ่แล้ว โพนทองมื้อนี้ไป
โอ้ โพนทอง โพนทอง เดี๋ยวตอนบ่ายไปโพนทองกันครับ
เจอกัน
โอเคครับ สวัสดีครับผม